ที่ภูเก็ตเมืองที่ใครหลายคนใฝ่ฝัน อยากมาจัดงานแต่งงาน ริมทะเลคืนหนึ่งกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครลืมได้ เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากพิธีแต่งงานเจ้าสาววัย 25 ปี ถูกพบเป็นศพอยู่บนเตียงห้องพักในโรงแรมหรูร่องรอยการต่อสู้ชัดเจนเสื้อผ้าขาดวิ่นเลือดเปื้อนเต็มผ้าปูและที่มุมห้อง เจ้าบ่าวที่ควรจะปกป้องเธอกลับนั่งนิ่งดวงตาว่างเปล่าเอ่ยเพียงคำว่า เธอโกหกผม ช็อกทั้งประเทศ เพราะเหตุฆาตกรรมครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากโจรไม่ได้เกิดจากคนร้ายที่บุกเข้ามาแต่เกิดจากสามีที่เพิ่งสวมแหวนแต่งงานให้เธอในค่ำคืนนั้นเอง ทำไมคำตอบที่ทำให้หลายคนหัวใจสลายคือเจ้าบ่าวอ้างว่า ภรรยาไม่ใช่สาวพรหมจรรย์ ความเชื่อที่เขายึดติดกลายเป็นแรงผลักให้คืนแต่งงาน ซึ่งควรจะเต็มไปด้วยความรัก แปรเปลี่ยนเป็นคืนแห่งการสูญเสีย แขกในงานยังคงจำได้เสียงหัวเราะเสียงดนตรีเสียงแก้ว ชนกันกลับกลายเป็นเพียงภาพหลอกตา เพราะไม่กี่ชั่วโมงถัดมาเสียงกรีดร้องของเจ้าสาวคือสิ่งสุดท้ายที่เธอฝากไว้ให้โลกนี้ ในสังคมที่เชื่อใน รักแท้ และความไว้ใจ ทำไมผู้ชายคนหนึ่งถึงเลือกทำลายชีวิตคู่เพียงเพราะความลับในอดีต พลอยหญิงสาววัย 25 ปีจากครอบครัวเล็กๆ ในจังหวัดสุโขทัยบ้านของเธอเป็นร้านอาหารตามสั่งริมถนนที่เปิดมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่ยังหนุ่มสาว โต๊ะเก้าอี้ไม้เก่าๆกับกลิ่นกะเพราและต้มยำที่หอมออกไปถึงหน้าปากซอย นั่นคือภาพที่พลอยคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็ก เธอเป็นลูกสาวคนโตมีน้องชายอีก2 คน พ่อแม่เลี้ยงดูลูกๆอย่างอบอุ่น ถึงแม้ชีวิตไม่ได้ร่ำรวยแต่ทุกมื้อที่บ้านก็มีเสียงหัวเราะพลอยโตมาในบรรยากาศที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความรัก พลอยเรียนเก่งแต่ไม่ใช่คนที่ชอบแข่งขันเธอเลือกเรียนการท่องเที่ยวที่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพ หลังเรียนจบก็ได้งานเป็นพนักงานต้อนรับโรงแรมใหญ่กลางเมืองเพื่อนร่วมงานเล่าว่าพลอยเป็นคนยิ้มเก่งใครเจอครั้งแรกก็มักจะชอบทันที ในใจลึกๆพลอยมีความฝันเธอมักจะบอกเพื่อนสนิทว่า สักวันหนึ่งฉันอยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆริมทะเลอยากต้อนรับลูกค้าด้วยมือเราเอง เธอเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีรักในความเรียบง่ายและเชื่อว่าความรักจะนำพาเธอไปถึงฝันนั้น แล้ววันหนึ่งความรักก็มาถึงกฤษชายหนุ่มจากโคราชวัย 30 ปีทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาเป็นคนบุคลิกดีพูดเก่งยิ้มเก่งรู้จักเข้าสังคมได้ทุกที่ทุกการพบปะทางธุรกิจเขามักจะเป็นคนที่ดึงความสนใจของทุกคนได้เสมอ แต่ภายใต้ภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูมั่นใจกฤษเติบโตมาในครอบครัวที่เข้มงวดพ่อเป็นอดีตทหารมีความคิดโบราณเชื่อว่าผู้ชายต้องเป็นผู้นำและผู้หญิงที่ดีต้องเป็นคนบริสุทธิ์ไม่เคยผ่านใครมาก่อนความเชื่อนี้ฝังลึกในใจของกฤษตั้งแต่ยังเด็ก เขามีเพื่อนเยอะแต่ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามักจบลงเพราะความระแวงและความไม่ไว้ใจกฤษเป็นคนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบโดยเฉพาะในเรื่องความรักกฤษเจอพลอยครั้งแรกผ่านเพื่อนของเพื่อนที่ทำงานในสายโรงแรมตอนนั้นเป็นงานเลี้ยงเล็กๆในกรุงเทพพลอยอยู่ในชุดพนักงานเรียบง่ายแต่รอยยิ้ม และการพูดจาที่สุภาพของเธอกลับดึงดูดเขาทันทีเขาเข้าไปคุยแรกๆเป็นแค่การหยอกล้อแต่ไม่นานก็กลายเป็นการติดต่อกันบ่อยขึ้น พลอยประทับใจในความเอาใจใส่ของกฤษเขาโทรหาเธอทุกเช้าส่งข้อความถามว่าเธอถึงบ้านหรือยังเขาแวะมารับเธอไปกินข้าวแม้ในวันที่เหนื่อยล้าเขาดูเหมือนเป็นผู้ชายที่พร้อมจะปกป้องและดูแลเธอ ครอบครัวพลอยก็ชอบกฤษเขาพูดจาสุภาพรู้จักผู้ใหญ่รู้จักยกมือไหว้อย่างนอบน้อมพ่อแม่ของพลอยมองว่าเขาเป็นผู้ชายที่เหมาะสมลูกสาวของพวกเขาจะได้มีอนาคตที่มั่นคง แต่ท่ามกลางความรักที่ดูสมบูรณ์แบบมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เงามืดกฤษเริ่มถามคำถามที่ทำให้พลอยไม่สบายใจเขาถามถึงความสัมพันธ์ในอดีตถามว่าเธอเคยคบใครจริงจังไหมเคยอยู่กับใคร2 ต่อ 2หรือไม่คำถามเหล่านี้บางครั้งถูกพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่บางครั้งกลับแฝงด้วยความกดดันพลอยหัวเราะกลบเกลื่อนและตอบเพียงว่า มันคือเรื่องในอดีต เธอไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นปัญหาแต่ในใจของกฤษความสงสัยนั้นกลับค่อยๆเติบโต หลังคบกันได้เกือบ2 ปีกฤษขอพลอยแต่งงานเขาทำเซอร์ไพรส์เล็กๆที่ร้านอาหารริมแม่น้ำ สุดว่า บางทีฉันอาจเลือกผิดคน ข้อความนั้นคือสัญญาณแรกของโศกนาฏกรรม หลังงานมั่นและการเตรียมงานแต่งทุกคนต่างมองว่าชีวิตของพลอยและกฤษกำลังเดินไปบนเส้นทางที่สมบูรณ์แบบแต่เบื้องหลังภาพสวยงามนั้น เมล็ดแห่งความผิดปกติค่อยๆปรากฏขึ้นกฤษเริ่มเปลี่ยนไปเขามีคำถามซ้ำๆที่ทำให้พลอยอึดอัดมากขึ้นเขามักถามว่าพลอยเธอเคยอยู่กับใครก่อนผมไหมเธอเคยมีอะไรกับใครหรือเปล่าคำถามที่ในสายตาคนอื่น อาจเป็นเพียงความอยากรู้อยากเห็นแต่สำหรับพลอยมันคือดาบที่บาดลึกทุกครั้งที่ได้ยิน บางคืนเมื่อพลอยนั่งแต่งงานเอกสารที่บ้านกฤษมักเดินไปมาด้วยสีหน้าเครียดเขาจะถามเธอว่าไปทำงานกับใครเจอลูกค้าผู้ชายหรือไม่และบางครั้งเขาจะหยิบโทรศัพท์ของพลอยมาเลื่อนดูอย่างเงียบๆพลอยไม่เคยเถียงเธอเพียงแค่ยิ้มแล้วพูดเบาๆว่าก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังนี่คะแต่ในใจเธอเริ่มไม่สบายใจ คืนหนึ่งหลังจากกลับจากงานเลี้ยงที่โรงแรมพลอยได้ยินเสียงกฤษคุยโทรศัพท์ในห้องน้ำเขาพูดเสียงดังเหมือนกำลังทะเลาะกับใครบางคนเสียงประโยคหนึ่งลอดออกมาผมไม่อยากแต่งงานกับคนที่ไม่บริสุทธิ์ ผมจะยอมเสียชื่อเสียงไม่ได้ พอเธอเปิดประตูเข้าไปกฤษก็รีบเงียบและบอกเพียงว่าคุยกับเพื่อนเฉยๆแม้พลอยพยายามเก็บความกังวลไว้แต่เพื่อนสนิทของเธอเล่าว่าพลอยเคยส่งข้อความว่า ฉันกลัวว่าเขาไม่เหมือนตอนแรกที่เจอเขาเริ่มระแวงทุกอย่าง และสิ่งที่น่าขนลุกกว่าคือบางคืนที่พลอยนอนอยู่กับกฤษเธอมักสะดุ้งตื่นกลางดึกได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปมาในห้องแม้ไฟดับเธอเห็นเงาเขายืนอยู่ปลายเตียงสายตาจ้องมาที่เธอโดยไม่พูดอะไรพลอยถามเบาๆว่า ทำไมยังไม่นอนคะแต่กฤษเพียงตอบว่าผมแค่คิดอะไรนิดหน่อย ความไม่ปกติเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ไม่มีใครในครอบครัวรู้ไม่มีใครในงานแต่งสังเกตเห็นทุกคนยังคิดว่าคู่รักนี้คือคู่ในฝัน ก่อนวันแต่งงานเพียง1 สัปดาห์พลอยกลับบ้านที่สุโขทัยเพื่อเยี่ยมพ่อแม่เธอช่วยแม่จัดโต๊ะอาหารพ่อเปิดทีวีเสียงดังน้องชายสองคนเล่นกันหน้าบ้านบรรยากาศอบอุ่นเหมือนทุกครั้งแต่มีบางอย่างที่แตกต่างออกไป พลอยนั่งเงียบไม่ค่อยหัวเราะเหมือนเคย แม่สังเกตลูกสาวแล้วถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าลูกพลอยเพียงยิ้มและตอบว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่แค่เหนื่อยนิดหน่อย แต่คืนนั้นก่อนนอนพลอยเดินออกไปนั่งที่ระเบียงบ้านข้อความที่เธอส่งให้เพื่อนสนิทคือสิ่ง ที่ไม่มีใครในครอบครัวรู้ ฉันกลัวว่าหลังแต่งงานทุกอย่างอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่มีใครลืม คือคืนก่อนเดินทางไปภูเก็ตพลอยกับกริชมีปากเสียงกันที่คอนโดเธออยากเชิญเพื่อนสนิทบางคนที่เป็นผู้ชายมาร่วมงานแต่กริชปฏิเสธทันทีเขาพูดเสียงแข็งว่า ฉันไม่อยากเห็นผู้ชายพวกนั้นในงานของเราฉันไม่ไว้ใจ พลอยเงียบไปเธอไม่อยากให้บรรยากาศเสียแต่เพื่อนบ้านที่พักห้องติดกันบอกภายหลังว่าคืนนั้นได้ยินเสียงของใช้ตกแตกและเสียงพลอยพูดว่าคุณกำลังทำให้ฉันกลัวนะกริช ทุกอย่างถูกปิดเงียบในเช้าวันถัดมาทั้งคู่ยังคงเดินทางไปภูเก็ตเพื่อจัดงานแต่งทุกคนเห็นพวกเขายิ้มให้กันเหมือนคู่รักที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครรู้ว่าเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา รอยยิ้มเหล่านั้นจะถูกแทนที่ด้วยเสียงกรีดร้อง และในงานแต่งแม้จะเต็มไปด้วยแสงไฟและเสียงหัวเราะ แต่เพื่อนสนิทของพลอยเล่าว่าขณะที่พลอยยืนอยู่บนเวทีเธอแอบกระซิบเบาๆว่า ฉันไม่แน่ใจเลยว่าเลือกถูกคนหรือเปล่า คำพูดนั้นไม่มีใครได้ยินนอกจากเพื่อนเพียงคนเดียวแต่เมื่อมองย้อนกลับไปมันคือสัญญาณชัดเจนที่สุดว่า โศกนาฏกรรมกำลังจะมาถึง คืนแต่งงานในภูเก็ตควรเป็นคืนที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขสำหรับเจ้าสาวและเจ้าบ่าวแต่สำหรับพลอยนั่นกลับกลายเป็นคืนที่ทุกสิ่งพังทลาย หลังจากแขกเริ่มทยอยกลับห้องจัดเลี้ยงริมทะเลเงียบลงเหลือเพียงเสียงคลื่นซัดฝั่งพลอยในชุดเจ้าสาวสีขาวยังคงยืนมองแสงไฟที่ดับทีละดวงเธอยกมือขึ้นแตะแหวนที่นิ้วนางน้ำตาเอ่อคลอโดยไม่มีใครสังเกตกฤษเดินเข้ามาข้างๆเอามือโอบไหล่เธอภายนอกเหมือนคู่รักที่เพิ่งสาบานตลอดชีวิตแต่ในแววตาของเขากลับเต็มไปด้วยความแข็งกร้าวเหมือนคนที่รอคอยคำตอบบางอย่างมานานเกินไป พลอยคืนนี้ผมอยากให้เราคุยกันตรงๆเสียงของกฤษแผ่วแต่มีแรงกดดันมหาศาลพลอยฝืนยิ้มไม่อยากให้บรรยากาศเสียแต่เธอรู้ คำถามที่เขาจะพูดขึ้นมาเธอเคยได้ยินมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อทั้งคู่กลับเข้ามาในห้องพักโรงแรมหรูติดชายหาดพลอยพยายามถอดเครื่องประดับเก็บชุดเจ้าสาวอย่างใจเย็นแต่กริชกลับยืนมองเธอเงียบๆสายตาคมกริบจนบรรยากาศในห้องขึงตึงไปทั่ว พลอยบอกผมทีคุณเคยมีใครมาก่อนหรือเปล่า ประโยคนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่ด้วยเสียงอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความระแวงและความคาดคั้นพลอยหันกลับไปมองเธอนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะตอบเพียงว่ากริชเรื่องอดีตมันไม่สำคัญแล้วไม่ใช่เหรอเราแต่งงานกันแล้วนะ คำตอบนั้นไม่ได้ทำให้กริชสบายใจตรงกันข้ามมันเหมือนเชื้อเพลิงที่เติมไฟเขาเริ่มเดินไปมาในห้องน้ำเสียงดังขึ้นทุกวินาทีพลอยพยายามสงบแต่หัวใจเธอกำลังสั่นอย่างแรง เพื่อนบ้านห้องติดกันเล่าว่าคืนนี้พวกเขาได้ยินเสียงโต้เถียงเสียงของใช้ตกกระแทกพื้นเสียงแก้วแตกสะท้อนออกมาจากห้องนั้นก่อนจะเงียบลงกระทันหันเงียบจนผิดปกติ เวลาประมาณ 2:00 นพนักงานโรงแรมเล่าว่าเห็นกริชเดินออกจากห้องเขาสวมเสื้อเชิ้ตยับยับมือข้างหนึ่ง ถือโทรศัพท์อีกข้างถือกุญแจเขามีสีหน้าเคร่งเครียดก้าวเดินเร็วเหมือนคนที่ไม่อยากให้ใครถามพลอยไม่ได้เดินตามออกมา รุ่งเช้าห้องพักที่เคยเต็มไปด้วยกลิ่นดอกไม้จากงานแต่งกลับเงียบงันแม่บ้านที่มาเคาะประตูเรียกไม่มีเสียงตอบกลับเมื่อเปิดเข้าไปสิ่งที่เจอคือห้องที่ไม่เหมือนห้องของคู่รักคืนแต่งงานอีกต่อไป ผ้าม่านถูกดึงปิดแน่นแก้วน้ำบนโต๊ะตกแตกอยู่บนพื้นเศษ กระจกกระจัดกระจายหมอนบนเตียงถูกปัดตกไว้ข้างล่างและที่น่าขนลุกที่สุด ชุดเจ้าสาวสีขาวของพลอยถูกขยำวางทิ้งไว้บนเก้าอี้เหมือนถูกโยนอย่างไม่ใยดี แต่ตัวพลอยหายไป ญาติที่มาจากสุโขทัยเริ่มโทรหาพลอยตั้งแต่สายๆแต่ไม่มีใครรับสายโทรศัพท์มือถือของเธอตกอยู่ใต้โต๊ะมุมจอแตกเหมือนถูกเหยียบความเงียบที่ตามมาทำให้ทุกคนเริ่มใจคอไม่ดี เพื่อนสนิทที่มาร่วมงานเล่าว่าเธอพยายามติดต่อพลอยตลอดเช้าแต่สุดท้ายได้รับเพียงข้อความสั้นๆจากเบอร์ของพลอยว่า ฉันเหนื่อยขอกลับก่อนนะ ข้อความนั้นทำให้เพื่อนแปลกใจเพราะไม่เหมือนสำนวนการพิมพ์ของพลอยเลยแม้แต่น้อย บ่ายวันเดียวกันครอบครัวพลอยเริ่มกังวลมากขึ้น พวกเขารวมตัวกันที่โรงแรมถามหาลูกสาวแต่กฤษกลับตอบด้วยสีหน้าตึงเครียดว่าพลอยออกไปข้างนอกคนเดียวตั้งแต่เช้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอไปไหน คำตอบนั้นทำให้ทุกคนช็อกเจ้าสาวที่เพิ่งแต่งงานเมื่อคืนจะออกไปไหนโดยไม่บอกใครเลยได้อย่างไรยิ่งไปกว่านั้นเธอไม่ได้พกโทรศัพท์ไม่ได้พกกระเป๋าสตางค์ แม่ของพลอยเริ่มร้องไห้ญาติญาติพยายามกดดันกฤษ ให้พูดความจริงแต่เขายืนยันว่าไม่รู้ทั้งที่เพื่อนบ้านและพนักงานโรงแรมหลายคนต่างเล่าว่าเห็นเขาเดินออกจากห้องกลางดึกคนเดียว ข่าวการหายตัวไปของเจ้าสาวแพร่ไปทั่วงานในเวลาไม่กี่ชั่วโมงแขกหลายคนเริ่มโทรคุยกันเสียงซุบซิบดังขึ้นว่า ทำไมเจ้าสาวถึงหายไปหลังแต่งงานแค่คืนเดียวบางคนพูดว่า หรือเธอหนีงานแต่งแต่หลายคนกลับส่ายหัวเพราะไม่มีทางที่พลอยจะทิ้งครอบครัวแบบนั้น ตำรวจท้องที่ถูกเรียกเข้ามาตรวจสอบพวกเขาเริ่มเก็บข้อมูลจากห้องพักเจ้าหน้าที่บันทึกร่องรอยทุกอย่างอย่างละเอียด และตั้งคำถามกับกฤษเขาตอบสั้นๆด้วยสีหน้าเรียบเฉยแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความกดดัน พลอยเหนื่อยเธออาจกลับบ้านไปเองแล้วก็ได้ นั่นคือคำพูดที่เขาพูดซ้ำๆแต่ไม่มีใครเชื่อ เพราะทุกหลักฐานบอกตรงกันว่าพลอยไม่ได้เดินออกจากห้องไปด้วยตัวเอง และที่น่าขนลุกยิ่งกว่าเพื่อนบ้านเล่าว่าในช่วงที่ได้ยินเสียงทะเลาะเมื่อคืนมีเสียงผู้หญิงกรีดร้องเบาๆดังขึ้นเพียงครั้งเดียวก่อนจะเงียบหายไปตลอดกาล ภายในห้องพักโรงแรมหรูริมทะเลภาพที่เคยอบอวลไปด้วยกลิ่นดอกมะลิและแสงไฟงานแต่ง ตอนนี้กลายเป็นฉากที่เต็มไปด้วยความกดดันตำรวจท้องที่สองนายเดินเข้ามาพร้อมสมุดจดและกล้องถ่ายรูปเก็บหลักฐาน ครอบครัวของพลอยนั่งรวมตัวอยู่บนโซฟาสีหน้าตื่นตระหนก และน้ำตาคลอมารดาของพลอยยกมือกุมอกพูดเสียงสั่นสะท้าน เมื่อคืนยังเห็นลูกยิ้มอยู่เลยทำไมเช้าวันนี้ถึงไม่มีใครหาเจอ สายตาทุกคู่หันไปที่กฤษเจ้าบ่าวที่นั่งก้มหน้าอยู่ข้างๆเขายังคงสวมแหวนแต่งงานแต่ใบหน้าซีดขาวดวงตาแดงก่ำเหมือนคนอดนอนเมื่อผู้กองวัดเอ่ยถามเขากลับตอบเพียงสั้นๆผมบอกแล้วพลอยออกไปเองตั้งแต่เช้า ทันทีที่ประโยคนั้นจบบรรยากาศในห้องเงียบงันญาติของพลอยหลายคนมองหน้ากันด้วยความไม่เชื่อหนึ่งในญาติพูดขึ้นมาเสียงแข็ง ผู้หญิงคนเดียวจะออกไปไหนได้ยังไงในเมื่อโทรศัพท์กับกระเป๋ายังอยู่ที่นี่กริดเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะยกมือเสยผมอย่างหงุดหงิดตอบกลับด้วยน้ำเสียงเริ่มแข็ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พลอยเคยบ่นว่าเหนื่อยอาจจะไปพักที่อื่นก็ได้ น้ำเสียงนั้นยิ่งทำให้บรรยากาศในห้องหนักอึ้งขึ้นไปอีกมารดาของพลอยเริ่มร้องไห้เสียงดังเธอเดินเข้าไปใกล้กริดจ้องหน้าเขาตรงๆน้ำตาไหลอาบแก้มกริดถ้าลูกชายแม่เป็นคนทำอะไรกับพลอยจริงๆบอกมาซะเถอะอย่าปล่อยให้แม่ต้องหาศพลูกตัวเองแบบนี้ เสียงร้องไห้กดดันจนกริดหน้าถอดสีเขาสูดหายใจแรงเหมือนกำลังกลืนบางอย่างลงไปในลำคอแต่ยังไม่ยอมพูด ตำรวจเริ่มเข้ามาแทรกคำถามสั้นๆตรงไปตรงมาถูกยิงเข้าใส่กริดทีละข้อ เมื่อคืนคุณทะเลาะกับภรรยาหรือไม่ เพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงแก้วแต่คุณจะอธิบายยังไง ทำไมคุณเดินออกจากห้องตอนตี 2แต่เจ้าสาวไม่ได้ออกมาด้วยกริดขยับเก้าอี้เสียงขาเก้าอี้เสียดสีกับพื้นดังแสบหูเขาพยายามตั้งสติก่อนจะพูดช้าๆใช่เราทะเลาะกันผมถามเธอเรื่องอดีตเธอไม่ตอบผมเลยโมโหแต่ผมไม่ได้ทำร้ายเธอ ประโยคนั้นเหมือนเชื้อเพลิงราดลงบนกองไฟญาติพลอยหลายคนลุกพรวดเสียงโวยวายดังขึ้น แค่นี้ก็พอแล้วเธอไม่ตอบแล้วแกโมโหทำไม นี่มันคือการทำร้ายทางใจแล้วใครจะรับประกันว่าแกไม่ทำทางกายด้วยกริดยกมือขึ้นปิดหูร่างกายสั่นเหมือนจะระเบิดเขาตะโกนกลับด้วยน้ำเสียงแตกพร่า เพราะผมรักเธอไงผมต้องการความจริงจากเธอ ผมอยากรู้ว่าเธอยังบริสุทธิ์หรือเปล่า ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกมาบรรยากาศทั้งห้องหยุดนิ่งเหมือนเวลาถูกแช่แข็งมารดาของพลอยแทบเป็นลมญาติญาติถึงกับหันไปมองหน้ากันด้วยความตกตะลึง ผู้กองวัดกริตาพูดเสียงเรียบแต่กดดัน คุณกำลังบอกว่าเหตุผลที่คุณทะเลาะกับภรรยาในคืนแต่งงาน เพราะคุณเชื่อว่าเธอไม่ใช่สาวพรหมจรรย์งั้นหรือ กริดเม้มปากแน่นไม่ตอบแต่ท่าทางที่สั่นไหวของเขาคือคำตอบทั้งหมด เสียงสะอื้นดังขึ้นรอบห้องพ่อของพลอยที่เงียบมานานทุบกำปั้นลงกับโต๊ะเสียงดังลั่นน้ำเสียงสั่นด้วยความโกรธ แค่เรื่องนี้ถึงกับทำร้ายลูกสาวฉันหรือกริดแกมันไม่ใช่ลูกผู้ชายกริดเงยหน้าขึ้นน้ำตาเอ่อในดวงตาเขาตะโกนตอบกลับเหมือนคนสิ้นหวัง แล้วผมล่ะผมที่ทุ่มเททุกอย่างให้เธอผมที่เชื่อว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันแต่สุดท้ายผมกลับถูกหลอกมาตลอด คำว่าถูกหลอกนั้นเหมือนมีดที่กรีดหัวใจของครอบครัวพลอยทุกคนถึงกับทรุดลงกับเก้าอี้บางคนปิดหน้าบางคนร้องไห้สะอื้น ตำรวจเริ่มขอให้กริดเล่าละเอียดเขาพยายามเลี่ยงแต่สุดท้ายก็ยอมรับว่า หลังงานเลี้ยงเขากดดันพลอยให้พูดความจริงเขาโมโหจนเผลอปัดแก้วตกแตกแต่เขายืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายเธอ แต่เมื่อผู้กองถามว่าแล้วพลอยหายไปไหนกริดกลับเงียบใบหน้าของเขาซีดลงจนผิดสังเกต ในขณะนั้นเองเพื่อนเจ้าสาวคนสนิทวิ่งเข้ามาในห้องด้วยใบหน้าตื่นตกใจเธอบอกว่าได้ลองโทรหาพลอยอีกครั้งแต่เสียง ที่ได้ยินกลับไม่ใช่เสียงกดตัดสาย มันเป็นเสียงเหมือนโทรศัพท์ตกอยู่ในน้ำ สัญญาณขาดขาดหายหายก่อนจะเงียบไป ข่าวนั้นทำให้ทุกคนในห้องถึงกับตัวสั่นบรรยากาศกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ผู้กองวัดจ้องหน้ากริดนิ่งก่อนพูดเสียงหนัก คุณควรรู้ไว้นะกริดตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังชี้มาที่คุณถ้าคุณไม่พูดความจริงตั้งแต่ตอนนี้วันพรุ่งนี้คุณอาจไม่มีโอกาสได้พูดอีกแล้วกริดนั่งนิ่งร่างกายสั่นเทามือกำแน่นจนเส้นเลือดปูดดวงตาแดงก่ำเหมือนจะระเบิดออกมาเขาเงยหน้าขึ้นมองทุกคนในห้องทีละคน ก่อนจะพูดเพียงประโยคเดียวที่ทำให้ทุกคนตัวชาไปทั้งร่าง พลอยไม่ได้เดินออกไปจากห้องนี้หรอก เมื่อกริดเอ่ยประโยคสั้นๆว่าพลอยไม่ได้เดินออกไปจากห้องนี้หรอก ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งห้องทุกคนหันขวับไปที่ตำรวจสีหน้าตกใจปนหวาดหวั่น ผู้กองวัดตากับลูกน้องก่อนจะพยักหน้าเป็นสัญญาณให้เริ่มตรวจค้นอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ถูกเรียกเข้ามาในห้องพักทันทีประตูถูกปิดลงเสียงกล้องถ่ายรูปและเสียงปากกาจดบันทึกดังขึ้นแทนที่เสียงร้องไห้ แสงไฟสีขาวจากไฟฉายตรวจสอบสะท้อนบนพื้นปาเกเผยให้เห็นรอยขีดข่วนเล็กๆคล้ายร่องรอยของการลากสิ่งของหนักๆร่องรอยนั้นค่อยๆลากไปจนถึงตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ภายในห้องทุกอย่างเหมือนจะถูกจัดให้เรียบร้อยแต่ยิ่งมองลึกลงไปความผิดปกติก็ยิ่งปรากฏชัดผ้าม่านด้านหนึ่งหลุดออกจากรางคล้ายถูกดึงอย่างแรงโต๊ะข้างเตียงมีแก้วไวน์แตกเศษแก้วเล็กๆกระจายเต็มพื้นพรมใต้เตียงมีรอยเปื้อนสีเข้มที่ยังไม่ทันแห้งสนิท ผู้กองวัดก้มลงแต่เบาๆก่อนชูนิ้วขึ้นให้แสงไฟสะท้อนรอยนั้นไม่ใช่น้ำธรรมดามันคือเลือด เสียงสะอื้นของมารดาพลอยดังขึ้นทันทีเธอถึงกับทรุดลงกับพื้นญาติต้องรีบเข้ามาพยุงขณะที่กริดนั่งก้มหน้าตัวสั่นมือกำแน่นไม่เอ่ยคำใด เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์เปิดตู้เสื้อผ้าช้าๆกลิ่นอับปนคาวแผ่วออกมาร่างของพลอยไม่อยู่ภายในแต่ภายในตู้มีรอยเลือดสีเข้มบนผ้าแขวนและเส้นผมยาวเส้นเล็กๆติดอยู่กับบานประตู ความเย็นวาบแผ่ซ่านไปทั่วห้อง นี่คือหลักฐานที่ไม่มีใครอยากเห็นแต่ไม่สามารถปฏิเสธได้ เพื่อนเจ้าสาวคนหนึ่งยกมือปิดปากร่างกายสั่นสะท้านน้ำตาไหลพรากเธอพูดเสียงสั่น เมื่อคืนฉันได้ยินเสียงพลอยกรีดร้องจริงๆแต่ฉันไม่กล้าออกมาดู คำพูดนั้นเหมือนย้ำความจริงอันโหดร้ายทุกคนในห้องถึงกับตัวชาไปตามๆกัน ตำรวจเริ่มเก็บหลักฐานทีละชิ้นถุงมือยางสีฟ้าสะท้อนแสงไฟเสียงซองเก็บหลักฐานดังแกรกๆมีการเก็บเศษแก้วทุกชิ้นร่องรอยเลือดทุกหยดเสื้อผ้าที่ขาดวิ่นถูกบรรจุใส่ถุงใสเหมือนเป็นพยานเงียบที่ตะโกนเล่าความจริง ในมุมหนึ่งของห้องมีโทรศัพท์ของพลอยตกอยู่หน้าจอร้าวจากแรงกระแทกแต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจขมวดคิ้วคือบันทึกสายที่ไม่ได้รับหลายครั้งในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนในนั้นมีสายจากเพื่อนเจ้าสาวและสายจากมารดาของเธอที่โทรมาเพื่อตรวจดูความเป็นอยู่แต่ไม่มีใครได้รับคำตอบ ผู้กองวัดเดินไปหยุดที่ระเบียงห้องประตูเลื่อนเปิดแง้มเล็กน้อยลมทะเลพัดกลิ่นเค็มเข้ามาเขาก้มมองพื้นระเบียงที่เต็มไปด้วยรอยคราบสีเข้มจางๆไหลไปตามร่องกระเบื้องก่อนจะเลือนหายลงไปที่พื้นดินด้านล่าง เสียงแฟลชกล้องดังขึ้นอีกครั้งเจ้าหน้าที่ถ่ายภาพทุกจุดที่น่าสงสัยและเมื่อส่องไปที่ใต้เตียง พบผ้าคลุมไหล่สีขาวของเจ้าสาวขาดเป็นรอยยาวและเปื้อนเลือดที่ปลายผ้า ห้องทั้งห้องเงียบจนได้ยินเพียงเสียงคลิกชัตเตอร์ทุกสายตาหันไปที่กริชอีกครั้งเขายังคงนั่งนิ่งไม่พูดไม่จาราวกับโลกทั้งใบกำลังปิดทับลงมาบนบ่า พ่อของพลอยที่เฝ้าดูการตรวจสอบมาตลอดลุกพรวดขึ้นเดินตรงไปหากริชน้ำตาเต็มสองตาเขาตะโกนด้วยเสียงแตกพร่า แกทำอะไรกับลูกสาวฉันตอบมานี่หรือความรักที่แกพูดนักพูดหนากริชเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำเสียงสั่นเครือเหมือนคนใกล้แตกสลาย ผมแค่ต้องการความจริงแต่เธอไม่ยอมบอกอะไรเลย คำตอบนั้นยิ่งทำให้บรรยากาศมืดมนทุกคนรู้แล้วว่าความจริงที่กริชพูดถึงไม่ได้เกี่ยวกับความรักแต่มันคือความหมกมุ่นและอคติที่ทำลายชีวิตคนสองคนในคืนเดียว ผู้กองวัดมองรอบห้องก่อนพูดเสียงหนักแน่น ทุกหลักฐานกำลังบอกชัดว่ามีการต่อสู้เกิดขึ้นในห้องนี้และมีใครบางคนพยายามปกปิดความจริง ในห้องพักที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขกลับเหลือเพียงเศษแก้วแตกเศษผ้าที่ขาดวิ่นร่องรอยเลือดและความเงียบที่กดดันจนหายใจไม่ออก และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคำถามที่ยังไม่มีใครกล้าพูดออกมาเสียงดัง ถ้าพลอยไม่ได้เดินออกไปจากห้องนี้แล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหน เช้าวันถัดมาโรงแรมหรูริมทะเลภูเก็ตที่เคยเต็มไปด้วยเสียงดนตรีและเสียงหัวเราะจากงานแต่งเมื่อคืนกลับถูกปิดล้อมด้วยแถบกั้นสีเหลืองของตำรวจนักท่องเที่ยวและพนักงานโรงแรมยืนมองอยู่ห่างๆเสียงซุบซิบดังไปทั่วเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าสาวคนนั้น เมื่อคืนยังเห็นเธอยิ้มอยู่บนเวทีเลย ทีมกู้ภัยและเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์เริ่มทำงานตั้งแต่เช้ามืดพื้นที่ห้องพักถูกตรวจสอบทุกตารางนิ้วเก็บหลักฐานทั้งหมดไปวิเคราะห์ทั้งเศษแก้วเลือดบนพรมเสื้อผ้าที่เปื้อนและแม้แต่เส้นผมที่ติดอยู่ตามบานประตู ในเวลาเดียวกันตำรวจภูเก็ตสั่งดึงกล้องวงจรปิดของโรงแรมมาตรวจสอบทีละชั่วโมงภาพจากกล้องเผยให้เห็นว่า หลังงานเลี้ยงสิ้นสุดพลอยกับกริชขึ้นลิฟต์กลับห้องพักด้วยกันเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งหลังจากนั้น ไม่มีใครเห็นพลอยเดินออกมาอีก แต่กล้องอีกตัวหนึ่งที่ติดไว้ทางบันไดหนีไฟจับภาพกริชเดินออกจากห้องในช่วงตี 3กว่าๆเขาสวมเสื้อเชิ้ตตัวเดิมแต่ปลดกระดุมหลวมๆถือถุงพลาสติกสีดำติดมือออกไปทิ้งที่ด้านหลังโรงแรมท่าทางลุกลี้ลุกลนราวกับกำลังปกปิดบางสิ่ง เจ้าหน้าที่รีบตามไปตรวจสอบบริเวณที่ทิ้งขยะถุงพลาสติกถูกเจอภาย ในถังเศษผ้าที่ถูกฉีกขาดและมีคราบเลือดปรากฏอยู่ภายในมันเป็นหลักฐานสำคัญที่ยิ่งตอกย้ำว่า เหตุการณ์ในคืนนั้นไม่ได้เป็นเพียงการทะเลาะธรรมดาแต่คือโศกนาฏกรรมร้ายแรง ตำรวจนำตัวกริชเข้าสอบปากคำทันทีห้องสอบสวนเต็มไปด้วยความกดดันผู้กองวัดนั่งตรงข้ามกริชใช้สายตาเฉียบคมมองทะลุทุกคำพูด คุณบอกว่าเธอออกไปเองแต่กล้องวงจรปิดไม่มีภาพพลอยเดินออกมาเลยแม้แต่ครั้งเดียวคุณจะอธิบายอย่างไรกริชนิ่งเงียบน้ำตาคลอเขาพยายามบอกว่า เขาเพียงแค่ทะเลาะกับพลอยแต่ไม่ได้ทำร้ายถึงตายเขาอ้างว่าเธออาจหนีออกไปเพราะโกรธแต่เมื่อถูกเปิดคลิปจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเขาถือถุงดำออกมากริชก้มหน้าสั่นไม่สามารถพูดอะไรต่อ ขณะเดียวกันครอบครัวพลอยเดินทางจากสุโขทัยมาถึงภูเก็ตพ่อแม่ของเธอแทบหมดแรงแม่ถึงกับร้องไห้จนเป็นลมเมื่อได้ยินข่าวว่าเลือดในห้องตรงกับ DNA ของพลอยญาติพี่น้องพยายามประคองกันไว้แต่ทุกคนต่างเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ยากเกินบรรยาย สื่อมวลชนแห่กันมาที่หน้าโรงแรมข่าวการหายตัวไปของเจ้าสาวในคืนแต่งงานถูกเผยแพร่ไปทั่วประเทศพาดหัวข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์และทีวีคือ เจ้าสาวภูเก็ตหายตัวปริศนาพบเพียงร่องรอยเลือดในห้องพัก ผู้คนทั้งในภูเก็ตและทั่วไทยต่างพูดถึงเหตุการณ์นี้บางคนกล่าวโทษกริชบางคนไม่เชื่อว่าสามีใหม่จะทำเช่นนั้นหลายคนตั้งคำถามว่าผู้ชายที่เคยดูอบอุ่นทำไมถึงกลายเป็นปีศาจในคืนเดียว การสืบสวนยังดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้นทีมค้นหาถูกส่งออกไปตามพื้นที่รอบโรงแรมริมหาดป่าใกล้เคียงแม้กระทั่งท่อระบายน้ำทุกที่ถูกตรวจสอบแต่ก็ยังไม่พบร่างของพลอยสิ่งที่พบมีเพียงร่องรอยที่บอกว่าเธออาจไม่มีชีวิตแล้ว เพื่อนเจ้าสาวคนหนึ่งให้การว่าก่อนหน้านี้พลอยเคยเล่าให้ฟังว่ากฤษเป็นคนขี้ระแวงและไม่เคยเลิกถามเรื่องอดีตของเธอแม้จะตอบไปแล้วกี่ครั้งเขาก็ยังไม่เชื่อเพื่อนคนนั้นถึงกับร้องไห้กลางห้องสอบสวนฉันรู้สึกได้ว่าเธอไม่สบายใจแต่ไม่คิดเลยว่าจะลงเอยแบบนี้ ความกดดันในสังคมยิ่งทวีคูณเมื่อผู้คนเริ่มถกเถียงกันในโซเชียลบางคนเขียนข้อความว่านี่หรือคือความรักที่แท้จริง ความบริสุทธิ์ของผู้หญิงสำคัญกว่าชีวิตคนเลยหรือ และท่ามกลางกระแสข่าวที่โหมแรงกฤษถูกควบคุมตัวเพื่อรอการตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติมแม้เขาจะยังไม่รับสารภาพแต่ทุกอย่างรอบตัวกำลังบีบเขาเข้ามาจนแทบไม่เหลือทางหนี คืนหนึ่งในห้องขังกฤษเอามือกุมหัวนั่งพึมพำซ้ำๆว่า ผมแค่อยากได้ความจริงแค่ความจริงแต่คำพูดนั้นไม่ได้ทำให้ใครเห็นใจมีเพียงเสียงสะท้อนในห้องที่ย้ำชัดว่าเขาได้สูญเสียทุกสิ่งไปแล้ว ครอบครัวของพลอยทำพิธีสวดมนต์ที่บ้านในสุโขทัยญาติญาติมาร่วมจุดธูปอธิษฐานขอให้พบร่างของเธอแม้จะไม่รู้ว่าเธอยังมีชีวิตหรือไม่ทุกคนก็อยากได้คำตอบที่ชัดเจน ความเงียบในบ้านมีเพียงเสียงร้องไห้ของแม่ที่พร่ำพูดว่าทำไมลูกต้องเจอแบบนี้ ตำรวจภูเก็ตยืนยันต่อสื่อว่าหลักฐานทั้งหมดชี้ชัดว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในห้องพักไม่มีการบุกรุกจากคนภายนอกทุกอย่างมุ่งไปที่กริชแต่สิ่งที่ยังคงเป็นปริศนาคือร่างของพลอยที่ไม่มีใครพบ ข่าวนี้กลายเป็นบทเรียนใหญ่ในสังคมหลายคนเริ่มตั้งคำถามต่อค่านิยมไทยที่ยังคงยึดติดกับคำว่าความบริสุทธิ์ของผู้หญิงมันควรเป็นสิ่งที่กำหนดคุณค่าของชีวิตคู่หรือไม่และเมื่อความหลงผิดบวกกับความกดดันทางสังคมความรักที่ควรเป็นที่พักใจกลับกลายเป็นอาวุธที่ทำลายชีวิต เสียงผู้บรรยายปิดท้าย ในสังคมที่เต็มไปด้วยความรักและความไว้ใจทำไมความลับเพียงหนึ่งเดียวถึงทำลายชีวิตได้คุณคิดว่าเรื่องนี้ควรจบลงอย่างไร